อ่ะวันนี้ก็จะมาสอนพันกิฟผ้ามันจะมีสองแบบนะครับจะมีสองแบบก็คือกิฟผ้าแบบว่าแบบคุณภาพแบบสูงๆหน่อยกาวก็จะไม่ค่อยติดกับด้ามกับคุณภาพทั่วไปนะครับที่บางทีกาวอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับบางทีมันก็ต้องใช้ cushion มารองเพื่อไม่ให้มันติดกับไม้อ่ะจะมาดูจะมาทำให้ดูนะครับจะมีอยู่สองแบบอ่ะเอาแบบแรกก่อนละกันก็คือแบบที่ไม่ติดนะครับไม่ไม่ติดละกันคือไม่ค่อนข้างละกันค่อนข้างที่จะไม่ติดนะฮะ ก็ ทำให้ดู เนี่ย ถ้ามันไม่ติดนะครับ เวลาแกะเนี่ย เห็นไหมมันก็จะไม่ค่อยติด นะครับมันก็จะหลุดออกมาเลย อ่าเห็นไหมว่ามันไม่ค่อยติดนะครับ เนื้อกาวก็ หลุดออกมาเลย นะฮะไม่ติด นะ อันนี้ผมใช้เป็นสกอตเทป นะสกอตเทปแบบนี้ นะครับ พันตรงช่วงที่เป็นเป็นไม้ นะพันช่วงที่เป็นไม้ นะครับ เพื่ออะไรเพื่อ คิดซะว่ามันเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มกันว่า ความชื้นหรืออะไรจะได้ไม่เข้าไปตัวเนื้อไม้อายุการใช้งานก็จะอยู่ได้นานขึ้นอ่า ส่วนอีกอันหนึ่ง อันนี้จะเป็น แบบคุณภาพที่ ไม่ได้ดีเท่าตัวเมื่อกี้นี้ก็คือไม่ได้ดีเท่าตัวนี้ นะครับ เวลาแกะออกก็จะจะมี cushion รองอยู่ชั้นหนึ่งเท่าที่เห็นเห็นไหม cushion จะรองอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เวลาแกะออกปุ๊บก็จะไม่มีปัญหา เห็นไหม มันก็จะหลุดมาพร้อม cushion โอเคนะ อ่ะ ตัวเนื้อไม้ก็จะไม่ติด นะครับ อันนี้จะมีสองแบบก็คือผมก็ใช้สกอตเทปนี้เหมือนกันแต่ ตรงนี้จะเพิ่มโดยการที่แบบเออปิดไม้ไปให้หมดเลยก็เอาเทปพันสายไฟนะครับมาติดทั้งบนติดติดปิดบอกเอ้ย ติดปิดไปอีกทีหนึ่งนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่บางที อาจจะปิดไม่สนิทนะครับอย่างที่เห็นนี้นะฮะ อาจจะปิดไม่สนิท ก็ใช้เทปมันขนาดเล็กกว่าหรือใช้สกอตเทปที่ เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่เนี้ยผมใช้แบบนี้พันแนวนอน พันแนวนี้ นะครับ พันหนึ่งสองสามมันก็จะพอดี นะฮะพันหนึ่งสองสามมันก็จะพอดีนะ อย่างนี้ถ้าติดแนวตรงอย่างนี้ มันก็จะหลุดง่ายนะครับติดแนวขวางทีละอันทีละอันดีกว่าผมทำไปหลายคลิปแล้วครับลองไปเปิดคลิปกว่าดูหรือไม่ก็ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งโอเคก็ ลอง ดูว่า ต้องการไหมนะครับก็กดไลค์กดไลค์มาเยอะๆแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเออต้องการนะครับหรือไม่คอมเมนต์มานะครับว่าต้องการทำ วิธีการพันในตัวนี้อีกทีหนึ่งนะฮะอ่ะอันนี้จะมาสอนแค่พันกิฟผ้านะครับ ก็ จะไม่บอกแล้วกันนะว่ายี่ห้ออะไร อ่ะ ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับอันนี้เป็นแบบว่าคุณภาพไม่ได้แพงมากนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องกาวนะครับกาวจะหลุดง่าย มันก็จะติดกับเนื้อไม้ทำให้เนื้อไม้นั้นมีปัญหา ก็จะใช้เป็น cushion นะครับอืม อ่ะ เวลาผมพันนะครับ ผมก็จะพันจากข้างบนอย่างนี้แหละ ปุ๊บ เพราะผมจะพันชั้นเดียวเองเอาแค่ไม่ให้มันติดเฉยๆนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ แค่นี้ เห็นนะแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้พันไป แต่ถ้าอยากจะได้หนากว่านี้ นะอยากจะได้ความหนากว่านี้ก็พันหลายๆทบ นะครับก็พันหลายๆทบไปเลยฟืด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 ถ้าอยากได้นุ่มอยากได้หนานะครับแต่ผมไม่ต้องการความหนาอะไรมากมายแค่ ต้องการที่จะไม่ให้กาวมันติดเฉยๆ อ่าเราก็ลอกกาว นะ ลอกกาวเสร็จปุ๊บ เริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนผมอะจะเริ่มจากแนวแบนนะฮะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะส่วนผมจะถนัดเริ่มตรงแนวแบนตรงนี้แล้วก็เอียง ประมาณนี้ นะฮะเอียงประมาณนี้ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือทำเป็นสามเหลี่ยมก็คือขึ้นลงนะครับ อ่า ปุ๊บแล้วเอามุมฝั่งเนี้ยนะครับมุมฝั่งเนี้ย นะฮะ ให้มันพอดีกับขอบ อ่า แล้วก็ไล่ลง กึ่งตึงไหมกึ่งดึงกึ่งตึงด้วย ดึงดึงดึง นะครับ ดึงปึ๊บ แล้วให้มันทับตรงนี้ นะครับให้มันไขว้กันหน่อยหนึ่งนะให้มันไขว้กันประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนลง แล้วกึ่งดึงตรงนี้ด้วยนะดึงช่วงตรงเนี้ยเพื่อไม่ให้มันเป็นสันนะครับไม่ให้เป็นก้อน ปึ๊บ เอานิ้ว อีกนิ้วหนึ่งไล่กดไป อ่าอย่างเงี้ย นะครับ ดึงลงมา แล้วก็ อันต่ออัน นะครับ อันต่ออัน นะเห็นไหมอันต่ออัน นะครับอันต่ออัน ขอบต่อขอบเออพูดผิด เนี่ยค่อยๆกดไป ช่วงนี้จะยากหน่อย นะครับ แรกๆก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะง่ายละ เสร็จแล้วก็ รูดปิด อ่า แล้วนี่ก็แล้วแต่ครับว่าจะใช้ตัวอะไรมาติดก็ได้กันหลุดเฉยๆอันนี้ผมก็เอา หนังยางมานะครับง่ายๆประมาณนี้ ก็จะไม่หลุดละ ส่วนตรงนี้ นะครับ ดึงออกก็ได้หรือไม่ดึงก็ได้แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะดึงปึ๊บ นะประมาณนี้ ดึงปึ๊บก็จะประมาณนี้แล้วก็ปิด นะครับปิดลงมาแบบนี้ เนี่ยครับปิดลงมาปิดแบบนี้ปึ๊บ มันก็จะมองไม่เห็นสันละ เห็นไหม มันก็จะมองไม่เห็นสันละ เนี่ยปึ๊บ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  ทีนี้ก็ ใช้งานได้ นะครับ อีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบดีหน่อยนะครับดีก็คือกาวจะค่อนข้างที่จะดี จะไม่หลุดนะครับแล้วก็แกะมาเลย นะ แล้วเราก็พันได้เลย ปึ๊บเหมือนกัน นะ เริ่มจากอย่างนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม ครับเริ่มเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นลง อ่า แล้วก็ไล่เลย เสร็จแล้วก็ปิด ตรงนี้ก็ปิดเหมือนเดิม ปึ๊บ เสร็จ อ่า เรียบร้อย